สวัสดีจ้าสุขุสุคน สวัสดีวันหยุดนะจ๊ะทุกคน ไปจ้า มื้อนี้วันหยุดนะจ๊ะบ่ได้ไปไส พลอยก็สิไปเก็บผักสลัดมา อ่าเฮ็ดอาหารเช้านะจ๊ะมื้อนี้ อยากคืออยากกินอันสลัดแบบธรรมดานะจ๊ะสลัดใส่เบคอนนะจ๊ะทุกคน มีเบคอนเหลืออยู่ในตู้พลอยก็เลยสิ มาเก็บผักเนาะ ไปสิพาไปเบิ่งอัน ผักสลัดใหญ่ล่ะจ้ะทุกคนแฟนเพิ่นปลูกไว้ ก็เลยได้เข้ามาเบิ่งเนาะนี่จ้า ผักสลัดข้างหลังเรา เห็นบ่ ข้างหลังกะ <laughs> แฟนเพิ่น <laughs> ตากผ้าจ้ะ ถือให้หน่อย เดี๋ยวค่อยหา เปิดประตูเข้ากัน นี่ ทุกคนนี่จ้ะ ผักสลัดของเรานะจ๊ะแฟนเพิ่นปลูกไว้มีบ่หลายปานใดดอกจ้ะแต่ว่าก็กินบ่เบิดดอกนี่ กำลังงามๆเลยจ้ะพลอยก็สิมาเก็บเนาะ มาเก็บเก็บเอาจักสองหัวเนาะจ้ะไปกิน กินสลัดเนาะ แฟนเพิ่นเพิ่งรดรดน้ำได้นี่ กำลังงามๆเลยจ้ะ
Put water from the rain yesterday.
บ่ อืมแฟนเพิ่นว่าฝนตกเมื่อวานนี้ ตัดเอากอไหนวะ มีแต่กองามๆสิเอากอใดนะจ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ตัดออก นี่ สลัด ปลอดสารพิษปลูกเองนะจ๊ะสวยงาม งามนะจ๊ะทุกคนเบิ่ง สวยๆทั้งนั้นเลย เอาสอง เอาสองก่อกับพ่อนะจ๊ะนะ กินผู้เดียวเนาะ ก่อนี่กำลังมันแบบปลูกติดกันโพดเนาะจ้ะทุกคนมันบ่ใหญ่ได้เนี่ย พ่อก็สิเอาอันนี้ออกไปนำ ตัดออกเลย เห็นบ่ นี่ตัดอันนี้ออกพร้อม สองกอพอนี่จ้ะ ซ้ำนี่ก็พอแล้ว เห็นบ่ กำลังอ่อนๆงามๆเลยเห็นบ่ กำลังอ่อนๆงามๆเลย สิไปล้างแล้วก็สิกินกับ สลัดเนาะจ้ะเมยองเนสเนาะ โอ้เสียงหมา เสียงหมาเขาเจ้ามาย่างอยู่ทางหลังบ้านพลอยเนาะ อากาศดีดีจ้ะทุกคนมื้อนี้ ผักมันปลูกติดกันโพดเห็นบ่มันก็เลยแบบ บ่มีหม่องอยู่แล้วมันเป็นอันสลัดอัน สลัดห่อนะจ๊ะนี่ มันกำลังห่อเข้ากันดีเนาะ เห็นบ่ กำลังห่อแต่ว่าแฟนเพิ่นน่ะปลูกติดกันโพด เดี๋ยวพลอยสิมาเก็บออกอีกอยู่
That and
จ้าทุกคนพลอยก็ได้ผักสลัดแล้วเนาะนี่ เอาไปสองกอนะจ้าทุกคนมันมันหลายจ้ะอันเอาไปหลายก็กินบ่เบิดดอกเดี๋ยวค่อยสิมาเก็บเอาใหม่เนาะ ผักสลัดสวยๆเลยจ้ะไปเฮาสิเอาไปเฮ็ดเอ่อเมนูสลัดกินง่ายๆนะจ๊ะบ่ ผักงามๆต้นอ่อนๆเลยจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าพลอยสิเฮ็ดหยังกินเนาะ ทุกคนหลังจากได้ผักมาแล้วพลอยก็สิมาล้างก่อนเนาะจ้ะ งามๆเลยเนาะ พลอยก็สิตัดออกเป็นใบเลยล้างออก ผักสลัด ปลอดสารพิษนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็พอได้ปลูกกินอยู่จ้ะทุกคนเพราะว่ามันเป็น ช่วงซัมเมอร์ช่วงหน้าร้อนเนาะผักกำลังงาม นี่จ้ะทุกคนอันนี้ก็เป็นผักสลัดที่ได้เนาะพลอยก็สิ ผักสลัดมันยังมันยังแบบอ่อนอยู่เนาะจ้ะเฮา อาจสิทาอีกหน่อยนึงให้มันแบบ ให้มันแบบแก่กว่านี้เนาะจ้ะเห็นบ่ยอดอ่อนๆเลยแต่ว่าก็กินได้คือเก่าแล้วจ้ะ กินได้แล้ว เก็บมาสองหัว หลายโพดจ้ะทุกคน หลายเกินพลอยก็สิเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะเอาไว้กินอีกอันนี้ก็สลัดของเฮาเนาะจ้ะสลัดโบวันนี้เนาะจ้ะ แล้วก็มี มันฝรั่ง ต้มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มันฝรั่งมื้อนี้กินอาหารแบบ เพื่อสุขภาพนิดนึงนะจ๊ะทุกคนวันหยุดเนาะแล้วก็มี ผักสลัดในสวนเฮานำเนาะพลอยก็เลย เอามา กินเนาะทุกคน แล้วก็สิใส่เมยองเนสนะจ๊ะ ใส่เมยองเนส โรยลงไป อันนี้เป็น เบคอนนะจ๊ะเบคอนที่เหลือเนาะพลอยก็สิเบคอนทอดกรอบนะจ๊ะแต่ว่าพลอยเอาไปต้มก่อนเพื่อที่ว่าสิบ่ได้ บ่เค็มเนาะจ๊ะทุกคนพลอยบ่มักเค็มเนาะพลอยก็เลยเอาไปต้มก่อนแล้วก็เอามาทอดกรอบ นะจ๊ะ ใส่ลงไป อืม แต่แซ่บบ่จ๊ะทุกคน สลัดง่ายๆนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนสลัดที่พลอยไปเก็บมากะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเมนูสลัดโบของเฮามื้อนี้นะจ๊ะก็มีผักสลัดที่ไปเก็บมามีมันฝรั่งต้มนะจ๊ะมันฝรั่งต้มหนึ่งลูกเนาะแล้วก็เมยองเนสแล้วก็เบคอนเอาไปต้มก่อนนะจ๊ะเพื่อที่ว่าผู้ใดบ่มักเค็มเอาไปต้มก่อนแล้วก็ค่อยเอามา เอามาทอดนะจ๊ะทุกคนให้มันกรอบๆเนาะ สีสัน อาหารเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะหนึ่งวันของเราเนาะ ง่ายๆเนาะจ้ะทุกคน นี่จ้าทุกคน ก่อนไปเดี๋ยวสิมาซีมให้เบิ่ง สลัด สลัดผักเนาะ อืม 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 แซ่บจ้ะ สิขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะทุกคน สลัดง่ายๆนะจ๊ะเดี๋ยว พบกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยังต่อนะจ๊ะ